สวัสดีครับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับรถพิเศษอีกรุ่นหนึ่งจากค่าย Thai Rung นั่นคือ TR Transformer Ambulance Jeep รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถที่ถูกออกแบบและสร้างขึ้นเพื่อการกู้ชีพและการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินโดยเฉพาะ การผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งของรถอเนกประสงค์ขับเคลื่อนสี่ล้อกับฟังก์ชันของรถพยาบาลทำให้คันนี้แตกต่างอย่างชัดเจนและตอบโจทย์ได้ทั้งการใช้งานในเมืองและในพื้นที่ทุรกันดาร เริ่มจากภายนอกหรือ Exterior กันก่อนตัวรถมีการออกแบบบนพื้นฐานของ TR Transformer ไอ ไอ โดยคงรูปลักษณ์ที่ดุดันแข็งแรงและมีเอกลักษณ์ของรถแนว SUV ขนาดใหญ่เส้นสายตัวถังดูบึกบึนฝากระโปรงหน้าติดสัญลักษณ์กากบาทสีแดงขนาดใหญ่ พร้อมตัวอักษร เอ เอ็ม บี ยู แอล เอ เอ็น ซี อี บนกระจกบังลมด้านหน้าเพื่อความชัดเจน ด้านบนติดตั้งไซเรนพร้อมไฟสัญญาณสีแดงและสีน้ำเงิน สามารถมองเห็นได้ชัดแม้ในระยะไกล ด้านข้างตัวรถมีสัญลักษณ์กากบาทแดงและตัวอักษรบอกชัดเจนว่าเป็นรถพยาบาล ล้อแม็กขนาดใหญ่พร้อมยางออฟโรดแบบหนาพิเศษช่วยเพิ่มความสามารถในการลุยทางทุรกันดารโดยไม่กระทบต่อความนุ่มนวลของผู้โดยสาร เมื่อเข้ามาภายในหรือ interior จะเห็นว่าห้องโดยสารถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดให้เป็นห้องพยาบาลเคลื่อนที่ ด้านหลังมีการติดตั้งเปลนอนสำหรับผู้ป่วย พร้อมระบบยึดจับที่แข็งแรงปลอดภัยและสามารถกันแรงสั่นสะเทือนในขณะเคลื่อนที่ได้อย่างดี รอบๆตัวห้องโดยสารมีตู้เก็บอุปกรณ์การแพทย์ เครื่องให้ออกซิเจนชุดปฐมพยาบาลขั้นสูงรวมถึงระบบไฟส่องสว่างภายในที่ออกแบบให้ใช้งานได้สะดวกแม้ในเวลากลางคืน สำหรับทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่กู้ชีพยังมีที่นั่งเสริมพร้อมเข็มขัดนิรภัย เพื่อให้สามารถทำงานหรือดูแลผู้ป่วยได้อย่างมั่นใจ ในส่วนห้องโดยสารด้านหน้าหรือคอกพิทยังคงความเป็น SUV สมัยใหม่มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจอแสดงผลดิจิทัลระบบสื่อสารวิทยุและปุ่มควบคุมการเปิดใช้งานไซเรนและไฟฉุกเฉิน ด้านสมรรถนะหรือ Performance TR Transformer Ambulance Jeep สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ให้กำลังและแรงบิดสูงเพียงพอสำหรับการขับในทุกสภาพถนน ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อทำให้สามารถเข้าถึงพื้นที่ห่างไกล เช่นหมู่บ้านบนภูเขาหรือเส้นทางที่เต็มไปด้วยโคลนและหิน โดยยังคงให้การควบคุมที่มั่นคงและมีเสถียรภาพ ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนมาเพื่อรองรับทั้งการวิ่งทางเรียบและทางสมบุกสมบัน ในขณะที่ยังพยายามลดแรงสะเทือนที่จะส่งผลถึงผู้ป่วยด้านหลัง ในส่วนของ Safety Feature รถคันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ความปลอดภัยครบถ้วน เริ่มจากระบบเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี ถุงลมนิรภัยคู่หน้าโครงสร้างตัวถังนิรภัยเสริมแรงเพื่อปกป้องผู้โดยสาร ระบบไฟฉุกเฉินเลดรอบคันช่วยเพิ่มทัศนวิสัยทั้งกลางวันและกลางคืน รวมไปถึงไฟสัญญาณเตือนที่มองเห็นได้ชัดเจนบนถนน นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องมองรอบคันเพื่อช่วยผู้ขับขี่ในการจอดหรือเคลื่อนตัวในพื้นที่จำกัด ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับการปฏิบัติการกู้ชีพในเมือง มาดูกันที่จุดขายหรือ Unique Selling Point กันบ้างสิ่งที่ทำให้ T R Transformer Ambulance Jeep แตกต่างจากรถพยาบาลทั่วไป ก็คือการเป็นรถพยาบาลที่มีสมรรถนะออฟโรดเต็มรูปแบบ สามารถเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยได้ในพื้นที่ที่รถพยาบาลแบบตู้ทั่วไปเข้าไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางป่าเขาทะเลทราย หรือถนนน้ำท่วมตัวรถยังสามารถปรับแต่งภายในได้ตามความต้องการของหน่วยงานหรือโรงพยาบาล เช่นการติดตั้งเปลนอนคู่ตู้เก็บอุปกรณ์เฉพาะทาง หรือระบบสื่อสารพิเศษถือเป็นความยืดหยุ่นที่ตอบโจทย์ได้อย่างดี สำหรับเรื่องราคาหรือ price แม้ทางไทยรุงยังไม่ได้ประกาศตัวเลขที่แน่นอน แต่คาดว่าราคาจะอยู่ในระดับที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับรถพยาบาลนำเข้า โดยได้เปรียบในเรื่องของค่าอะไหล่ การซ่อมบำรุงและการประกอบภายในประเทศซึ่งช่วยให้หน่วยงานรัฐโรงพยาบาลท้องถิ่นหรือองค์กรเอกชนที่ต้องการรถพยาบาลพิเศษสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น สุดท้ายคือ Conclusion Thai Rung T R Transformer Ambulance Jeep สองพันยี่สิบหก เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนขององค์การออกแบบที่เน้นการใช้งานจริง มันไม่ใช่แค่รถพยาบาลธรรมดาแต่คือยานพาหนะกู้ชีพที่สามารถเข้าถึงผู้ป่วยในทุกพื้นที่ด้วยความรวดเร็วและปลอดภัย การ